ซึ่งคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นคัมภีร์ที่ปลุกคนตายนะครับนักอียิปต์วิทยาหลายหมื่นหลายพันคนทั่วโลกต่างก็ได้อ่านคัมภีร์มรณะทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบทเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยหายนะต่างๆมากมายเลยครับ สวัสดีครับทุกคนครับผมนิกเองครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการเรื่องมันสั้นอีกแล้วครับผมก็มาเจอกับผมในช่องดูดิแบบนี้ก็มีเรื่องมาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแล้วนั่นเองครับผมสำหรับเรื่องมันสั้นวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคัมภีร์มรณะครับผมซึ่งคัมภีร์เล่มนี้เนี่ยว่ากันว่าเป็นคัมภีร์ที่ปลุกคนตายนะครับแต่มันจะปลุกได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวมารับชมกันในคลิปนี้แหละครับแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องดูดินะครับสามารถกดติดตามได้ตอนนี้เลยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องดูดินั่นเองครับผมถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยครับสำหรับคัมภีร์มรณะเล่มนี้นะครับหรือในภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า Book of the Dead นั่นเองครับผมซึ่งชื่อนี้เนี่ยนะครับเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นมาโดยนักอียิปต์วิทยาสมัยใหม่ครับหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของคัมภีร์มรณะมาแล้วนะครับจากหนังเรื่อง The Mummy นั่นเองครับมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งครับทุกคนที่นางเอกเนี่ยได้อ่านอักขระจากคัมภีร์มรณะนะครับพออ่านเสร็จปุ๊บมัมมี่ก็ลืมตาขึ้นปั๊บเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ตามมาด้วยหายนะต่างๆมากมายเลยครับซึ่งคัมภีร์มรณะเล่มนี้นะครับชาวอายคุปในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเรียกคัมภีร์นี้ว่าเพเรมเอ็มเฮรูครับผมซึ่งจะมีความหมายว่า Spell of Coming Fall by Day ครับซึ่งคำนี้เนี่ยนะครับในปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ นายโทมัสจีอันเลนผู้ที่แปลภาษาอียิปต์โบราณที่เก่าแก่ที่สุดของโลกนะครับได้ให้ความหมายของคัมภีร์มรณะว่าคัมภีร์มรณะนี้เป็นการปรารถนาที่จะไปยังยมโลกมากกว่าที่จะเป็นการพยายามกลับมายังโลกมนุษย์อีกครั้งเหมือนในหนังนะครับซึ่งคัมภีร์มรณะนั้นเนี่ยทำขึ้นด้วยกระดาษ Papyrus ซึ่งเป็นกระดาษชนิดแรกของโลกเลยนะทุกคนโดยกระดาษชนิดนี้เนี่ยผลิตขึ้นจากต้นกกชนิดหนึ่งครับที่เรียกว่าต้น Papyrus หรือว่า Papyrus นะครับโดยเขาจะนำเอาต้น Papyrus หรือ Papyrus เนี่ยไปทำการเฉือนตามแนวยาวให้ออกมาเป็นแผ่นบางๆครับแล้วก็จะนำไปตากแดดเอาไว้ให้แห้งหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะนำเอาแต่ละแผ่นเนี่ยมาแปะเชื่อมกันให้กลายเป็นกระดาษแผ่นใหญ่ครับโดยใช้น้ำเลี้ยงของต้น Papyrus เนี่ยแหละเป็นตัวประสานนะครับผมซึ่งภายในกระดาษแต่ละแผ่นของคัมภีร์มรณะเนี่ยจะบรรจุไปด้วยถ้อยคำยาวเหยียดครับโดยจะมีการใช้อักษรสีแดงสำหรับหัวข้อเรื่องหรือว่าใช้เน้นคำสำหรับคำที่สำคัญโดยนอกจากนั้นก็จะใช้หมึกสีดำในการเขียนแล้วก็บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการวาดภาพประกอบเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับคัมภีร์มรณะนั้นเนี่ยถูกสร้างขึ้นมาด้วยจุดประสงค์เพื่อที่จะช่วยผู้วายชนให้สามารถเดินทางไปยังโลกหลังความตายได้อย่างปลอดภัยครับและคัมภีร์มรณะเองเนี่ยก็ยังเป็นต้นแบบของคาถาที่นำมาจารึกที่พีระมิดแล้วก็จารึกที่โลงศพด้วยนะครับโดยมันจะประกอบไปด้วยเวทมนต์คาถามากมายครับซึ่งนักอียิปต์วิทยาในยุคปัจจุบันของเราเนี่ยได้ทำการศึกษาแล้วก็ค้นคว้าแล้วก็ยังค้นหาและก็รวบรวมเอาคัมภีร์มรณะที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วโลกเนี่ยนำเอามาศึกษาแล้วก็ค้นพบว่ามีคาถาที่ถูกบันทึกเอาไว้อยู่ในคัมภีร์มรณะถึงหนึ่ง ร้อยแปดสิบเก้า คาถาเลยนะครับซึ่งคาถาแต่ละบทนั้นนะครับก็จะเป็นเสมือนกับคู่มือให้กับคนที่ตายและกำลังจะเดินทางไปใช้ชีวิตหลังความตายให้สามารถเดินทางไปได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับซึ่งหากจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเนี่ยมันก็จะเปรียบเสมือนกับเฉลยข้อสอบยังไงอย่างนั้นเลยครับโดยในเนื้อหาของคัมภีร์แต่ละบทนั้นก็จะเป็นการบอกให้เรารู้ว่ามีอะไรรอเราอยู่ข้างหน้าครับหากเราไปเจออุปสรรคก็จะบอกวิธีการผ่านอุปสรรคนั้นไปได้โดยง่ายครับหรือถ้าหากเราไปเจอกับเทพที่มาถามคำถามเพื่อทดสอบจิตใจเราเนี่ยในคัมภีร์ก็จะบอกครับว่าเราควรจะตอบคำถามยังไงถึงจะผ่านไปได้นะครับผมนอกจากนี้นะครับคาถาบางบทเนี่ยก็ยังเป็นคาถาที่สามารถใช้ขับไล่งูหรือว่าสามารถใช้ขับไล่จระเข้ได้ด้วยนะครับรวมไปถึงยังมีคาถาที่ทำให้เราเนี่ยสามารถแปลงร่างกายเป็นนกนางแอ่นได้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะให้ผู้ตายเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้เวลาที่ต้องเผชิญหน้ากับอุปสรรคต่างๆเพื่อที่จะให้สามารถเดินทางไปยังโลกหลังความตายได้อย่างราบรื่นนั่นเองครับผมฟังดูแล้วเนี่ยคนอียิปต์เหมือนคิดจะโกงเทพอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับเนี่ยโดยในปัจจุบันนี้นะทุกคนก็ได้มีการค้นพบคัมภีร์มรณะแล้วหลายม้วนด้วยกันนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือไม่มีชาวอายคุปคนใดเลยครับที่สามารถครอบครองม้วนคัมภีร์มรณะที่จารึกเอาคาถาครบทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบทเอาไว้ได้ครับเหตุมันเป็นอย่างนี้ครับทุกคนในสมัยนั้นเนี่ยคัมภีร์มรณะถือเป็นหนึ่งในธุรกิจของชาวอียิปต์โบราณเลยนะครับซึ่งก็จะคล้ายๆกับการค้าขายเครื่องรางของขลังในยุคปัจจุบันเราเนี่ยแหละครับที่ม้วนคาถาแต่ละบทเนี่ยล้วนแล้วแต่มีราคาที่สูงมากๆครับยิ่งถ้าใครอยากจะครอบครองคาถาหลายๆบทเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องใช้ทรัพย์สมบัติเป็นจำนวนมากเพื่อจะแลกเอาคาถาแต่ละบทนั้นมาครอบครองครับดังนั้นถ้าใครฐานะไม่ค่อยดีเนี่ยก็อาจจะเลือกไขว่คว้ามาเพียงไม่กี่คาถาที่คิดว่าจำเป็นจะต้องใช้จริงๆเท่าที่กำลังทรัพย์ของตนเองจะไหวนั่นเองครับผมซึ่งถ้าถามว่าคัมภีร์มรณะเหล่านี้สามารถปลุกให้มัมมี่ตื่นขึ้นมาจากความตายได้จริงเหมือนในหนังหรือเปล่าส่วนตัวผมก็คิดว่าน่าจะไม่ได้นะทุกคนเพราะในปัจจุบันนี้เนี่ยนักอียิปต์วิทยาหลายหมื่นหลายพันคนทั่วโลกต่างก็ได้อ่านคัมภีร์มรณะทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบทเนี่ยซ้ำไปซ้ำมาหลายรอบแล้วนะครับแต่ก็ยังไม่เห็นข่าวว่ามีมัมมี่ลุกออกมาจากโลงแต่อย่างใดนะทุกคนหรือว่าอาจจะมีมัมมี่ลุกออกมาจากโลงแล้วแต่ว่าไม่มีใครเห็นหรือเปล่าครับอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้นะครับซึ่งคัมภีร์มรณะเล่มแรกนั้นนักอียิปต์วิทยาเนี่ยก็ได้ระบุนะครับว่าคัมภีร์มรณะนั้นเกิดขึ้นภายหลังจากการที่อียิปต์อยู่ในสมัยจักรวรรดิแล้วนะครับซึ่งหมายความว่าเกิดขึ้นในยุคที่อียิปต์เนี่ยมีจักรพรรดิเป็นประมุขแล้วนั่นเองครับผมซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยอียิปต์ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของพวกฮิกซอลมามากกว่าสองร้อยปีนะครับซึ่งในช่วงนี้เองแหละครับผมศาสนาแล้วก็หลักศีลธรรมของอียิปต์เนี่ยเริ่มเสื่อมลงครับความเชื่อเรื่องเครื่องรางของขลังเริ่มเข้ามาแทนที่หลักคำสอนของศาสนาเดิมครับทำให้พวกพระหรือผู้วิเศษเนี่ยเข้ามามีบทบาทในจิตใจของชาวอียิปต์อย่างมากครับโดยพวกพระหรือผู้วิเศษเหล่านี้เนี่ยก็เป็นคนที่มีความละโมบในทรัพย์สินซึ่งพวกเขาเหล่านี้เองแหละครับเป็นผู้ริเริ่มการค้าขายเครื่องรางของขลังรวมไปถึงคาถาเวทมนต์ต่างๆนั่นเองครับผมเพื่อที่จะให้ผู้คนเนี่ยเอาไว้ใช้ลบล้างความผิดของตนที่เคยกระทำมาเมื่อตอนที่ตายนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับคนที่มีคัมภีร์มรณะเหล่านี้คัมภีร์ก็จะถูกใส่เอาไว้ระหว่างขาของมัมมี่หรือเอาไว้ตรงฐานของโลงศพเพื่อให้คนตายเอาไว้ใช้เป็นเครื่องมือเหมือนมีเฉลยข้อสอบโลกหลังความตายติดตัวเอาไปด้วยตอนตายนั่นเองครับเพราะคนเหล่านี้เชื่อว่าข้อความในคัมภีร์มรณะนั้นจะเป็นคาถาป้องกันไม่ให้วิญญาณเสื่อมสลายซึ่งบางบทก็จะเป็นเวทมนต์ที่ช่วยให้วิญญาณเนี่ยหลุดพ้นจากการถูกกักขังเอาไว้ในยมโลกอีกด้วยนะครับซึ่งจากความเชื่อตรงส่วนนี้เองแหละครับทำให้คนในยุคนั้นเนี่ยเชื่อว่าคัมภีร์มรณะเหล่านี้เปรียบเสมือนใบเบิกทางให้ตนเนี่ยสามารถเดินทางไปยังอาณาจักรของเทพเจ้าราหรือสวรรค์ได้ง่ายๆโดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องทำความดีใดๆเลยนั่นเองครับโดยในตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ยก็แค่ดิ้นรนหาเงินเพื่อที่จะไปซื้อคัมภีร์มรณะเอามาเป็นทรัพย์สินเอาไว้ก่อนตายแค่นี้ก็จะได้ขึ้นสวรรค์แล้วนั่นเองครับซึ่งจากความเชื่อตรงส่วนนี้เองแหละครับทุกคนทำให้หลักศาสนาแล้วก็ศีลธรรมของอียิปต์เนี่ยเริ่มเสื่อมลงอย่างมากครับซึ่งก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้อาณาจักรที่รุ่งเรืองเอามากๆในอดีตเนี่ยกลับต้องล่มสลายหายไปจากโลกใบนี้อย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนี้แหละครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าอารยธรรมของเราในปัจจุบันเนี่ยมันจะเดินทางตามรอยอารยธรรมรุ่นพี่ก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ต้องดูกันต่อไปนะทุกคนซึ่งนี่ก็คือเรื่องราวของคัมภีร์มรณะที่ผมนำมาฝากทุกคนในวันนี้นะครับถ้าหากข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนเนี่ยผมต้อง กราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับก็หวังว่าทุกคนจะได้รับความเพลิดเพลินแล้วก็ความสนุกสนานจากการรับชมคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปถัดไปจะเป็นเรื่องราวของอะไรก็รอติดตามชมกันต่อไปครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย